โควิดกลับมารอบสองทำยังไงก็ต้องหาตัวช่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เยี่ยม
ใช่ครับ
ใช่ครับเยี่ยมนี้อันดามาแกะซองอันดาจะถูกใจแม้ที่ได้มาหรือเปล่า
เออเกิดยังไงเนี่ย
แกะเลยอ่ะอันดาอยากแกะแบบไหนแกะ เป็นลายอะไรครับ
ลายไดโนเสาร์ครับ
ลายไดโนเสาร์ครับโอเคไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ ชอบเนาะข้างในเขามีอะไรมาให้ด้วยอ๋อเขามีเป็นกล่องมาให้ด้วยเขามีกล่องมาให้ด้วยค่ะแต่เขาพับมา เดี๋ยวเราให้แม่ประกอบ เป็นกล่องแมสเอาหยิบใช้สะดวก ขอดูหนึ่งชิ้นครับ อันนี้ก็ประกอบกล่องนะคะ ครับ อันดาใช้เป็นไหม
ใช้เป็นนะครับ
เอาฝั่งที่เป็นแข็งๆอยู่ด้านบน อันไหนแข็งกว่ากันด้านไหนแข็งกว่ากันด้านนี้หรือด้านนี้ ไหนลองจับดู เยี่ยมโอเคเอาด้านแข็งไว้ด้านบน พับมุมก่อน พับมุมก่อนใส่ พับเข้าหากันแบบนี้ พับเข้าหากันตรงกลางอย่างนี้ พับทบเข้าหากันก่อน พับทบแบบนี้ครับเวลาใส่เอาอันแข็งไว้ข้างบนมันจะหนีบตรงจมูกพอดี เยี่ยม
ทำไมไม่เอาเก่าก่อนออกล่ะ โอเค
เยี่ยม น่ารักมาก เยี่ยมน่ารักมากขอบคุณค่ะ